สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอำนาจ Official พี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้บ่าวอำนาจสิพาพี่พาน้องมากินก้อยเนื้อพี่น้องก้อยเนื้อบ่ใส่เลือดบ่าวอำนาจหั่นมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ หั่นแล้วก็หมักใส่ เพียเรียบร้อยแล้วนี่ มีแต่ปรุงอย่างเดียวมาพี่น้องมา เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อเสือพี่น้อง เนื้อเสือร้องไห้ มาทำการปรุงพี่น้องเครื่องปรุงก็สิมีแบบพริกป่นห่อมาเรียบร้อยแล้วพริกป่นผักหยังหั่นมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ข้าวคั่ว หมักแขนอันตันไว้แล้วเด้พี่น้องมาใส่พริกป่นพี่น้อง มาเด้อพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวมากินข้าวกับบ่าวอำนาจ อันนี้ก็สิเป็นข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วพี่น้อง ตามด้วยพริก พริกก็หั่นเรียบร้อยพี่น้อง โอ้หลายโพดบ่นี่สิเผ็ดเด้นี่ใส่ผักทีนี้นะใบบักกูด ต้นหอม ผักชี มา ผงนัว มา ใส่ดีพี่น้องโอ้ยดีตลาดบ่ได้มาดีพ่วงบ่ได้เอาใส่ดีขวดนี่ล่ะ ใส่ขมๆ ฮะถ้าบ่ขมก็ยังใส่ไหมพี่น้อง อันนี้ก้อยแบบบ่ใส่เลือดพี่น้อง โอ้นั่งบ่ถนัด ปรุง อืม คือขมคักอ่ะ ใส่ข้าวคั่วหน่อยนึง กระเทียม อืมแต่ว่าความขมนี่ได้การเลย พอดีพอดี พอดีเลยพี่น้อง แซ่บมาพี่น้องเรียบร้อย ก้อยเรียบร้อยแล้ว โอ้หมักใส่ขี้เพี้ยพี่น้องลำอำลำเลย เต็มถาดอะเนี้ยประเทศนี้ ลูกโดดพี่น้องใส่ลูกโดดน้ำ ต้องมีลูกโดดมันถึงจะแซ่บ หัวหอม มาพี่น้องมามากินก้อยเนื้อนำกันกับบ่าวอำนาจนี่ นี่ นี่ ก้อยเนื้อ ก้อยแล้วใหม่ๆนี่พี่น้องนี่ ใส่หมักใส่ขี้เพี้ยแบบอย่างดีเลย ใส่ดีพร้อมมาเท่นี่ มาพี่น้องมาบ่ต้องเว้าหลายย้ายห่าง กิน กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อนี้พี่น้อง เนื้อเสือร้องไห้ เนื้ออ่อนพี่น้อง เนื้อนิ่มดี เป็นเนื้อที่บ่เหนียว สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บ่าวอำนาจบ่มี เวลาได้เฮ็ดกินแบบนี้พี่น้อง ก้อยเนื้อแบบบ่ใส่เลือด ก้อยหมักใส่กับ เพี้ยไว้พี่น้อง หมักใส่กับเพี้ยไว้ประมาณสามสิบนาที เข้า มันเข้าน้ำเข้าเนื้อพี่น้อง กลมกล่อมขมแบบอำลำอำลำเลย เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวอำนาจก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ขู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อที่กดติดตามช่องบ่าวอำนาจเจริญก้าวหน้าสู่ขู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ จังใดบ่าวอำนาจก็ขอโทษพี่น้องสู่ขู่สู่คนที่บ่ ที่บ่ค่อยได้ลงคลิปให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งพี่น้องมันยากยาก ยากนำการนำงาน ยากนำขายของพี่น้องเพราะว่าบ่าวอำนาจบ่มีลูกน้องขายเอง ขายเองเฮ็ดเองเบิดคุอย่างคุแนวมันก็เลยบ่ค่อยมีเวลามาถ่ายคลิป ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามีเวลามีโอกาสบ่าวอำนาจก็สิอัปเดตคลิปดูๆพี่น้องมี เอฟ ซี เขาเจ้าถามอยู่ว่า บ่าวอำนาจช่วงนี้คือเงียบแท้คือบ่เห็นลงคลิป แม่นครับมันก็ยากคือตาเห็นนี่แหละพี่น้องอืมมันยากเพราะว่าขายของสองคน กับเมียพี่น้องบ่มีลูกน้องมันก็บ่ค่อยมีเวลาได้มาถ่ายคลิปพอปานใด เดี๋ยวบ่าวอำนาจมีเวลาก็สิมาอัปเดต ถ่ายคลิป ให้พี่ให้น้องเฮา ได้เบิ่งคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ จึงได้ก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ขู่สุคนที่กดติดตามช่องบ่าวอำนาจ ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีสู่ขู่สุคนฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผมไปแล้วพี่น้องนี่